สวัสดีอ่าสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุธิดาชุนกุลเช่นเคยนะคะ พบกันในวันนี้เนี่ยเราคุยค้างกันไว้ในตอนที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาจนถึงปัจจุบันนี่ก็ เก้าสิบสาม ปีแล้วเนี่ย การเมืองไทยนะคะ คุณเผด็จพบว่า ในแง่บางมุมมันอาจจะดีขึ้นก็คือมีพรรคการเมืองมาให้ประชาชนเลือกมากมายนะคะ แต่ในแง่มิติ เรื่องของความทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยดูโฉงฉาง ดูทำกันเป็นระบบนะคะ ดูเปิดเผยตัวกันมากขึ้น ซึ่งไอ้เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันนี่แหละค่ะที่มันเป็นตัวร้ายทำลายกัดกร่อนระบอบประชาธิปไตย เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะ พูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูริปฏิภาณหรือพญาไม้นะคะ สวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ จริงๆอยากจะลงไปในแต่ละพรรคการเมืองเลย ได้ไหมคะคุณเผด็จคะ
ก็คงยังยังไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวขอขอต่อไปนิดนึง
<laughs> โอเค
เออเกี่ยวกับเรื่องสื่อก่อนเพราะวันนี้ผู้ปกครองประเทศตัวจริงเนี่ยคือสื่อ
อืม อืม
เขาจะเอาใครเป็นยักษ์ก็ได้เอาใครเป็นเทพก็ได้
อืม
แล้วจะหลอกคนไปทางไหนก็ได้ ถ้าแต่นี่ไม่โชคดีอย่างคือสื่อต่างคนต่างก็อยู่กับกลุ่มทุนคนละก้อนมันก็เลยมีความเห็นที่ไม่ที่แตกต่างกันไปตามภาวะของสงคราม
อืม
ของ ความเป็นไปของแต่ละฝักฝ่าย อะอย่างวันนี้เราก็จะเห็นว่าจากเนี้ย จากนาทีที่ก่อนมาจนถึงวันสุดท้ายที่คุณทักษิณเข้าคุกไปเนี่ย เป็นบรรยากาศหน้าจอเป็นของคุณจตุพรพรหมพันธ์ ใช่ไหมเพราะถือเป็นคู่ต่อสู้กับคุณทักษิณทุกรูปแบบไว้ว่ากันมา จากนี้ไปจะเป็นหน้าจอของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ
อืม
เพราะคุณทักษิณอยู่ในคุก
ค่ะ
พรรคเพื่อไทย เป็นฝ่ายค้านแต่นี่คุณจะเห็นว่าณัฐวุฒิจะออกมาละ
ออกถี่มากขึ้น
อ้าวเพราะว่าสื่อต้องวิ่งไปหาเขาละ
อืม
เมื่อก่อนไม่ไม่เชิญมาถ้าเชิญมาก็ไม่รู้จะมาทำไมแต่วันนี้คุณณัฐวุฒิมีเรื่องพูดร้อยพันเรื่องละ
อืม อืม
คราวนี้คุณจตุพรมีเรื่องพูดน้อยลง
อืม
น้อยลง จะมี ตอนนี้จะมีออกมาเยอะขึ้นเรื่อยๆฝั่งที่นั่นจะเป็นคุณจักรภพ
อา
อ่าพวกนี้จะเริ่มออกจอมากขึ้นแล้ว
อืม
แต่ฝั่งที่เราไล่คุณทักษิณจะมีพื้นที่ในจอน้อยลง
อืม
เพราะไม่รู้จะด่าคุณทักษิณก็จะกลับไปด่าอีกฝั่งหนึ่งก็ตัวเองสร้างเขาขึ้นมาก็ลำบาก
ค่ะ
ใช่ไหม ก็ลำบาก เพราะนั้นวันนี้ เราจะเห็นว่าความจืดจางของ ของสื่อฝั่งที่ตีคุณทักษิณจะลดลง
อืม
ก็คอยดูคุณศิโรตม์จะเล่นยังไงต่อ
อือฮึ อาจารย์ศิโรตม์คล้ามไพบูลย์
คุณศิโรตม์เมื่อก่อนอ้าวคุณศิโรตม์เมื่อก่อนก็ตอนตอนที่เป็นนายโทนี่ก็จ้าจ๋าเต็มตัวอยู่
ค่ะ อยู่ Voice ที วี มาก่อน
อ่าก็ดูก็ดูไปอ้าวเสร็จแล้วพอคุณทักษิณมาเสร็จก็ต้องเพื่อรักษาความเป็น เอ่อยูทูบเบอร์ ให้ดังที่สุดก็ต้องพูดถึงคุณทักษิณ
อืม
จากนี้ก็ต้องมาพูดถึงคุณอนุทิน
อืม
ตอนนี้คนที่จะเป็นตะบนกระสุนตกมาเลยวันนี้ก็คือสองจุด
อา
จุดแรกเลยก็คืออนุทิน
ค่ะ
แต่คุณอนุทินเนี่ย จะโดนผิวๆเพราะเป้าหมายจะไปที่
อืม
เขากระโดง
อืม
บุรีรัมย์ไปที่ตระกูลชิดชอบ
ค่ะ อืม
ตอนนั้นไปใหญ่ไปตรงนั้นไปไปแน่นอน เอ่อ อีกชุดหนึ่งที่จะต้องลงมาคือพรรคประชาชน
อืม
ที่จะกลายเป็นตำบลกระสุนตก
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าคุณจะสร้าง ข่าวที่คนดูคนติดตาม คุณเหลือแค่นี้แล้วนี่ เหลือที่ให้ยิงไปนี่ไม่แค่สองจุดเอง
อืม
ยิงไปที่ พรรครัฐบาล โดยมีคุณเนวินคุณอนุทิน ยิงไปที่พรรคประชาชนเพราะที่อื่นไม่มีคนดูแล้วคุณเดี๋ยวนี้คุณด่าเพื่อไทยตายไม่มีน้ำหนัก ไม่สร้าง ยอดวิว มันก็แค่นี้เอง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย การจะแก้ปัญหาประเทศนี้ทางออกประเทศไทยที่คุณมีในหัวข้อของคุณเนี่ย มันไม่มีทางออกครับ
อืม
มันออกได้ทางเดียวคือทางเข้า
ค่ะ
มันเป็นมายังไงต้องแก้ไปอย่างนั้นค่อยๆกลับไปดูของเก่า ค่อยๆไปรื้อ ค่อยๆไปแกะกล่อง แล้วค่อยๆหาทางเล็ดลอดออกไป
อืม
เพราะว่าทางออกไม่มีแล้ว
อืม จากที่
มันทุกอย่างมันเต็มไปด้วย ผลประโยชน์ ทุกอย่างมันเต็มไปด้วยการ ยืนอยู่เพื่อปากท้องตัวเอง
อืม
เพื่อ บริษัทในเครือ เพื่อ มันต้องมีการทำลายเพื่อได้มา
ค่ะ
มันไม่มีการแบ่งปัน
อืม ทีนี้จากที่คุณเผด็จดูอะค่ะ วันเนี้ยเราได้เห็นว่าบางคนอาจจะมองว่าพรรคภูมิใจไทยเนื้อหอม ใครๆก็เข้าหา แต่บางส่วนก็อาจจะมองว่าอุ้ยพลานุภาพในการดูดสสนี่รุนแรงมากๆนะคะ จนแทบจะวันนี้เนี่ยกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากไปแล้วไม่ใช่เสียงข้างน้อย
พรรคภูมิใจไทยเนื้อหอม ในหมู่ของพวกนักการเมือง ที่วิ่งแสวงหาประโยชน์จากอำนาจ แล้วก็ไม่มีที่ไป
อืม
อ้าวพรรคปัดไปไหม ไม่ไปแล้ว
มีนะคะ
ก็ไม่ใช่ไม่มันไปไม่ได้แล้วไงเขาจะอยู่ต่อเพื่ออะไร
มี อืม อืม
เขาต้องวิ่งหาพรรคที่จะใหญ่โตไปข้างหน้าพรรคที่มีผลประโยชน์ พรรคที่คาดว่าจะมีผลประโยชน์ยิ่งใหญ่ข้างหน้า ตอนนี้ทำไมพรรคภูมิใจไทยเนื้อหอม
อืม
ก็พรรคประชาธิปัตย์มันไม่หอมแล้วนี่
อ่า
และพรรคเพื่อไทยก็ล้มไปแล้วพรรค เอ่อพรรคลุงป้อมก็ อยู่ที่ลุงป้อมคนเดียวไม่มีลุงป้อมก็ไม่มีพรรคพลังประชารัฐ
อืม
รวมไทยสร้างชาติตั้งแต่ตู่ไม่มีก็จบแล้ว
ค่ะ
คนในนั้นจากการรวมอย่างหลวมๆก็ต้องไปหาที่อยู่กันใหม่ทั้งหมดก็พยายามจะแห่กันไปที่ภูมิใจไทยในนาทีนี้
ใช่
เพราะจะมาพรรคเพื่อไทย เขาก็ยังไม่มั่นใจว่าเพื่อไทยเนี่ย จะถูก กระสุน อีกกี่นัด
เออ
จากการที่ข้ามฟากไปแล้วก็วิ่งหนีออกมากลับออกมาใหม่เนี่ย
ค่ะ
ขณะที่พรรคประชาชนเนี่ยเดินสวนกลับเข้าไปเนี่ย
<chuckles>
มันก็ทำให้เกิดวันนี้ภาพพรรคระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทย มันเหลือแค่สองพรรค ที่จะสู้กันในเวทีหน้า
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ภูมิใจไทยภูมิใจไทยวันนี้ที่บอกโอ้ยเนื้อหอมไอ้นี่มัน
อืม
ฝนตกขี้หมูไหลไงเขาว่ากันอย่างนั้นมั้ง
แต่การเมืองไทยกับบ้านใหญ่อะ มันก็ยังใช้ได้ไหมคะ
ถ้าบ้านใหญ่มีจริงมันไม่มีพรรคประชาชนหรอก
อืม
ถ้ามีบ้านใหญ่มีจริงไม่ใช่พรรคประชาชนหรอก
อืม เพราะฉะนั้น
บ้านใหญ่มีจริงเนี่ยภูมิใจไทยได้ได้ปฏิริษีสามคนได้ยังไง
ก็แต่เขาเอาเขตไงคะ
ก็ใช่ละเขตก็คือเขตมันก็คืออำนาจอิทธิพล
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าเอากระแสศรัทธาเนี่ยวันนี้มันเป็นการต่อสู้กันระหว่าง
ซึ่ง
ศรัทธากับอำนาจ
อืม
มันเป็นการต่อสู้ระหว่างศรัทธากับอำนาจ ศรัทธาก็คืออย่างที่พรรคไทยไทยเคยมี ศรัทธาอย่างที่พรรค เอ่อเก้าพรรคประชาชนได้รับมา จากพรรค เอ่ออนาคตใหม่ มาเป็นก้าวไกลแล้วเป็นพรรคประชาชน ศรัทธาจำนวนมือมาเนี่ยสิบสี่ล้านเสียงในสี่สิบล้านคนเนี่ยในสี่สิบล้านโหวตเนี่ย มันน่าเสียดายที่สุด แต่วันนี้เขากำลังทำลายศรัทธา โดยความคิดของเด็กหนุ่มเด็กสาวไม่กี่คนเนี่ยคิดว่า ไอ้สิบสี่ล้านสี่ไอ้สิบไอ้สสร้อยห้าสิบเอ็ดล้านเอ่อคน พลังสนับสนุนร้อย เอ่อสิบสี่ล้านคนเนี่ย เขาสามารถจะบัญชาการเป็นกัปตันหันหัวเหได้ไม่ใช่ ไม่ใช่คนสิบสี่ล้านคนสร้างคุณขึ้นมาไม่ใช่คุณสร้างเขาเขาสร้างคุณ
อืม
ก็เหมือนที่คนจำนวนหนึ่งสร้างพรรค ไทยเอ่อไทยไทยเนี่ยอาจจะทักษิณสร้าง แต่คนจำนวนหนึ่งสร้างพรรคเพื่อเอ่อพรรคพลังประชาชน แล้วก็ยืนยงมาจนเป็นพรรคเพื่อไทย แล้วก็เอ็นทั้งหมดเนี่ยเมื่อพรรคเพื่อเอ่อพรรคของคุณทักษิณมีคาบกึ่งกันระหว่างศรัทธาและอำนาจ เขาก็วิ่งมาหาพรรคที่มีศรัทธาเต็มๆคือพรรคประชาชน วันนี้พรรคประชาชนกลับไปเสวยหาอำนาจ ถึงตัวเองจะไม่เอาแต่ก็ส่งเสริม เอาแล้วคนที่เขาส่งเสริมขึ้นไปเนี่ยถ้าไปส่งเสริมเอ่อ ไปส่งเสริมคุณชวนคุณเนื้อพิสิทธิ์ คนก็ไม่ตื่นเต้น
อืม
เป็นคนในมุมเดียวกับพวกเขา แต่นี่เป็นส่วนคุณอนุทินคุณเนวินมัน มันมันมันแอนตี้ มันตรงข้ามมันพลิกผัน ถึงตัวเองจะบอกว่าจะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาอำนาจแต่ว่าไปบังคับให้เขายกตั้งให้เร็ว ถ้าไม่เอาก็ให้เขาอยู่ไปสิอยู่ไปจนครบสมัยสิทำไมต้องบังคับให้ลงอ่ะ ก็ลงมาเพื่อตัวเองจะเข้าไปเลือกตั้งอ่ะ แล้วก็ใช้ความเสื่อมของคุณทักษิณใช้ความเสื่อมของพรรคภูมิใจสร้างตัวเองขึ้นมาเป็นสองร้อยเสียงสามร้อยเสียงอ่ะก็นี่ความโลภไง
อืม
นี่คือการชิงสุกก่อนหาม
อืม ซึ่งจากทั้งหมดทั้งมวลน่ะ คุณเผด็จคิดว่านี่คือแผนที่จะทำลายเพื่อไทยกับพรรคประชาชนให้อ่อนกำลังลงไหมคะ
เพื่อไทยไม่ใช่ถูกทำลายเพื่อไทยจะเกิดใหม่
อืม แต่ไม่ได้จะเป็นการไปเพิ่มให้ภูมิใจไทย
เพราะว่าคนที่เขาถอยออกมาจากพรรคประชาชนเขาจะเขาไม่มีที่ไปเขาไม่ให้ไปภูมิใจไทยอยู่แล้ว
อืม
เขาไม่ไปภูมิใจแล้วเขาก็อาจจะไปประชาธิปัตย์ถ้าคุณพระอภิสิทธิ์มา
อืม
ถ้าคุณชวนพิสิทธิ์มาเนี่ยเขาอาจจะกลับไปหาประชาธิปัตย์ได้เพราะไม่เอาเพื่อไทยถอยจากประชาชน แต่คุณอภิสิทธิ์ ไม่มีวันได้มาที่พรรคประชาธิปัตย์
อืม
เพราะว่า คุณอภิสิทธิ์บอกว่าถ้าพรรคเปลี่ยนเขาถึงมา
อืม
แล้วใครจะเปลี่ยนพรรค พรรคก็เปลี่ยนไม่ได้
อืม
แล้ววันนี้หัวหน้า กับเลขาก็อยู่คนละทางหัวหน้าก็อยากหัวหน้าเขามีความใกล้ชิดกับพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้วเขาก็อยากจะเอาทั้งหมดไปอยู่ที่นั่น
อืม
เสื้อได้เป็นรัฐมนตรีวันนี้อาจจะเป็นรัฐมนตรีวันต่อไป แต่ เออเลขาบอกไม่ได้เลขาอยากจะอยู่กับพรรคเพื่อไทย
อืม
เขามีวันนี้เพราะพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นเขา เขา เขาซื่อสัตย์
อืม
เขาไม่ หักไปหักมา
อืม
ถ้าถามว่าแล้วคุณต่อ หักไปหักมาเปล่าก็ดูวันที่เขาทะเลาะกับคุณอภิสิทธิ์
หรือที่เคยประกาศว่าจะไม่เล่นการเมืองแล้ว
อ่านั่น
ถ้าแบบได้คะแนนต่ำลง
ตอนนี้วันเนี้ย มันมีแต่คนตบัดสัตว์ทั้งนั้น มันยังไม่มีใครสักคนเลยแม้กระทั่งวันนี้พรรคประชาชน ก็ตบัดสัตว์ไปครึ่งคำแล้วล่ะ
อืม
คือคุณไม่ควรคุณจะเป็นพระไอเกจิอวินิหารยังไงก็ตามแต่ แต่วันที่คุณ ฉันมื้อค่ำ วันที่คุณเสพเมถุน คุณก็ไม่ใช่เกจิโด่งดังอีกไปแล้ว ความศักดิ์สิทธิ์ของคุณหมดแล้ว
อืม โอเค
เพราะเพราะฉะนั้นวันนี้ มันมันก็ยังอยู่ตรงนี้ก็ต้องรอดูกันไป
อืม นะ
อ่าอ่าแต่
งั้นจะชวนคุยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่เราเตรียมไว้เกี่ยวกับเรื่องของไทยกับเขมร
ครับ
อ่า ช่วงหลังมาค่ะ พบว่า ไทยเราเนี่ยส่งออกทองคำไปที่เขมรเนี่ยเยอะมากเลย จน จน อ่า ทางส่งออกเนี่ยเขาบอกว่านี่แหละที่ทำให้ค่าบาทเนี่ยมันแข็งค่าขนาดนั้นเลยนะคะ มุมของคุณเผด็จมองว่าทำไมทองไทยถึงไปอยู่เขมรเยอะอะคะ
ในภูมิภาคเนี่ย เวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์ ลาวเป็นคอมมิวนิสต์ พม่าวุ่นวาย เราเนี่ยในในภูมิภาคเนี่ยเราแข็งแรงที่สุด เพราะฉะนั้นตลาดทองคำอยู่กับเรา แต่วัฒนธรรมของคนคนแถวเนี้ย ใช้ทองคำ เป็นความมั่นคง ใช้ทองคำเป็นเฟอร์นิเจอร์ ใช้ทองคำเป็นที่สะสมเงิน
อืม
ถ้าฝรั่งเขาไม่ซื้อหรอกทองร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะซื้อทองเค
เอาเหรอคะ
เขาจะใช้ทองเคเขาไม่ใช้ทองคำ
อ๋อ
ทองคำอยู่ในภาคเอเชียนี่แหละ
อืม
ที่อยู่ในคอพวกเราเนี่ย
ค่ะ
เพราะนั้นวันนี้ เมื่อเราเนี่ยเป็นเป็นเมืองหลวงของทองคำใน Southeast Asia เพราะทองคำจะไปอยู่ในลาวในในประเทศคอมมิวนิสต์เวียดนามก็ไม่ได้ ไปอยู่ในเขมร โอเคก็เขมรแต่ว่าไม่ว่ายวนไม่ว่าคนลาวไม่ว่าคนเขมรคนพม่า เขาผูกพันกับทองคำ
อืม
แล้วเราเนี่ยเป็นประเทศเป็นประเทศเดียวที่อยู่ตรงนี้แล้วมีทองคำ เพราะนั้นทองคำก็อยู่กับเราเยอะที่สุด แล้วก็แจกจ่ายไปที่กัมพูชาลาวพม่าเวียดนาม หรือจีนตอนใต้หรือคนกลุ่มน้อยทั้งหลายแหละ วันเมื่อมันเราเนี่ยเป็นเป็นศูนย์รวมของทองคำของภูมิภาค ทำไมทองคำถึงไปเขมรเยอะ แน่นอนหรอกไม่ใช่เงินเทา ไม่ใช่ไปการส่งออกเพราะการส่งออกทองคำมันถ้าถ้ามันส่งไปเงินเทาถ้ามันส่งกันแบบลักลอบมันก็มีตัวเลขให้ให้มาฮือฮาดีกว่า เฮ้ยทองคำส่งไปเยอะนี่มันเปิดเผยมันมันชัดเจนนะเขาส่งกันตามระบบตามระเบียบนะ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นมันไม่ใช่มันไม่ไปผูกพันกับเงินเทาวันนี้ใครจะบ้าเอาเงินเทา มาเก็บไว้อะ ขายทองไปเอาเงินเทามาเก็บไว้เหรอ
เออ เอาเงินเทามาซื้อทองไปเก็บไว้
อ้าวแล้วแล้วใครเก็บเงินเทาอ่ะ
ก็พวกที่ทำธุรกิจสีเทาไหมคะ
อ่า อ่าแล้วยกเอาไว้ที่ไหนเงินเทา เอาไว้ในเมืองไทยเหรอ
เหมือน เหมือนการฟอกเงินไหมคะ
ไม่ใช่เพราะนั้นผมจะบอกว่าไม่ใช่หรอกที่ไปไอ้พวกกูรู้ทั้งหลายแหละที่บอกโอ้โห นี่เป็นเรื่องเงินทงเงินเทาเงิน ก็เขาส่งทองออกอย่างนี้มันถึงมีหลักฐานชัดเจนว่าออกไปเท่าไหร่
ใช่
มันแปลว่า
อืม
เขมรกำลังเกิดปัญหา คนเริ่มไม่มั่นใจในความเป็นประเทศของเขาแล้ว
อืม
ไม่รู้สงครามกลางเมืองจะเกิดเมื่อไหร่
อืม
ไม่รู้ความหายนะทางเศรษฐกิจจะมาถึงเมื่อไหร่ เขาเริ่มเปลี่ยนทรัพย์สมบัติทั้งหมดเป็นทองคำเพื่อการเก็บออม
อืม
เพื่อเอาความสะดวกในการเอาไปไว้ในที่ที่ปลอดภัย
ซึ่งคนก็มองว่าชาวเขมรก็จะมี มีเงินมากไปซื้อทองมากมายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แต่ในยุคเขมรแตกยุคแรกเนี่ยทหารไทยเนี่ยไม่ออกชื่อแล้วกัน รวยกันเยอะแยะจากการที่คุณจะเข้ามาเอาทองมา เอามาบาทหนึ่งคุณเข้าไปให้เป็นผู้ลี้ภัยถ้าไม่มียังไม่ให้เข้า
อืม
บัตรไอ้ทองคำเป็นบัตรผ่านแดน
อืม
ในยุคหนึ่งนะ
อืม
ไอ้ยุคที่ว่าเนี่ยอาจจะเกิดไหนในอีกไม่กี่วันข้างหน้าหรืออาจจะเกิดแล้วในวันนี้ก็ได้
อืม
เพราะนั้นทองคำเป็นบัตรผ่านอยู่แล้ว
อืม
สำหรับทุกอย่าง
ค่ะ
เพราะในพอเขมรครับวันนี้ก็อะไร ถ้าเราปิดด่านเราไม่สนับสนุนใดๆทั้งสิ้นให้เขมรลืมตาอ้าปากได้
อืม
เขมรต้องย่อยยับภายในสามเดือนห้าเดือน จากความไม่ จากการ คนที่มีเงินคนชั้นสูงเริ่ม เรียกว่าเริ่มปรับตัวเพื่อจะหนีรอด เพราะฉะนั้นความยากจนจะเกิดขึ้นมากมายแล้วก็การค้าขายจะหยุดชะงักโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นใครก็ตามเนี่ย ที่ไปเปิดด่านเพื่อเอาลมหายใจไปให้เขมรวันนี้ เขาอาจจะหนึ่ง รู้เท่าไม่ถึงการ
ค่ะ
อันที่สองโง่เง่าเต่าตุ่น อันที่สามขายชาติ
โอ้
เอาประโยชน์ส่วนตัวโดยที่ไม่เห็นกับประโยชน์ของแผ่นดิน วันนี้สงครามไทยเขมรเกิดขึ้นเพราะฮุนเซนไม่ใช่ครับไม่ใช่คนเขมร
อืม
ฮุนเซนตระกูลเดียว
ค่ะ
เพราะนั้นคนที่ควรจะรบกับเขาคือฮุนเซนไม่ใช่เขมร
อืม
เราต้องรบกับฮุนเซน
อืม
เขมรไม่ใช่ ไม่ใช่เด็กเขมรที่มาอยู่เมืองไทยไม่ใช่เด็กไม่ใช่
อืม
เขาเหล่านั้นเป็นคนที่มาพึ่งพาเรา ไอ้มันต้องรบกับฮุนเซนคนเดียวตระกูลเดียว
ค่ะ
ไม่ใช่เตบัน
อืม
มันต้องเป็นตรงนั้น
อืม
แต่วันนี้เรารบกับเขมรโดยที่ไม่มีเหตุผลเลย เราใช้คำว่าเขมรใช้คำว่ากัมพูชา เขาเป็นทรัพยากรของเรานะ มีคนเดียวที่เป็นศัตรูกับไทยวันนี้คือฮุนเซน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่พึ่งพาอยู่กับฮุนเซน ใครก็ตามที่ฮุนเซนชื่นชม ใครก็ตามที่เล่นเกมเดียวกับฮุนเซน เขาก็คือคนขายชาติ
อืม ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่จะชวนคุณเผด็จคุยก็คือเอาล่ะ วันนี้เราก็เห็นปัญหาเรื่องของชายแดน ก็เลยมีแนวคิดว่า งั้นก็สร้างรั้วให้มันรู้เรื่องไปเลย จะได้ไม่ต้องมามีปัญหาที่เขาค่อยๆขยับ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 มาเรื่อยๆ แล้วก็มาสร้างชุมชนสร้างหมู่บ้านต่างๆนานา ล่าสุดก็เนี่ยเอามัน อ่า เอาชาวเขมรเนี่ยมาเป็นโล่มนุษย์เนี่ยนะคะ คุณอนุทินเองก็เห็นว่าสนับสนุนแนวคิดในเรื่องของการที่จะมากั้นรั้ว ที่บริเวณชายแดนเนี่ย ทางคุณเผด็จมองยังไงบ้างคะ
คุณไม่น่าออกชื่อเขาเลย
อ้าว <chuckles>
เพราะเขาจะบอกว่ามันโง่และขยัน ถ้าคุณออกชื่อถ้าผมบอกว่า ถ้าคุณไม่ออกชื่อมาเพราะว่านี่เป็นเรื่องของคนโง่และขยัน พอออกชื่อมาก็กลายไปว่าผมเลยพูดไม่ได้ เพราะอะไร อำนาจทางทหารเนี่ย ห่างกันเกือบห้าห้าสิบเบอร์ เก้าสิบกับยี่สิบกับสิบกว่า เกือบเจ็ดหกสิบเบอร์ขึ้นไป
ค่ะ
อำนาจทางการรบ แผ่นดินใหญ่กว่ากันพอสมควร ประชาชนมากกว่า ทรัพยากรเหนือกว่า เศรษฐกิจเหนือกว่า แสนยานุภาพและยุทโธปกรณ์ เหนือกว่า ฝั่งเราฝั่งโน้นเขมร ฮุนเซนมีปัญหากับ เวียดนาม ตอนบนมีปัญหากับ ลาว เราไปกั้นรั้ว มันเป็นการยอมรับว่า อาณาเขตของประเทศไทยมีเท่านี้จริงๆมีเท่าที่รั้วกั้นอยู่ ส่วนนอกรั้วคือของกัมพูชา
ค่ะ
แต่ผมอยากจะถามว่า แล้วที่ไอ้ไอ้ฝรั่งเศสมันปล้นไปมึงไม่คิดเอากลับกันเลยเหรอ
อืม เกาะกง
ทั้งที่ฝรั่งเศสเขาบอกว่าเป็นของไทย
อืม
เอ็งเอาหูไปไว้ไหน
พระตะบองศรีโสพล
เขา ใช่ไหมนาวันนี้ประธานาธิบดีของฝรั่งเศสบอกอันนี้เป็นของไทย หลักฐานในในพิพิธภัณฑ์เขาบอกเป็นของไทย แล้ววันนี้พวกคุณไม่คิดจะเอาคืนเลยเหรอ แล้วถึงการรั้วเพื่อจะให้เป็นของเขาถาวรชั่วกับชั่วกันเหรอ รั้วที่คุณสร้างคุณรื้อได้ไหมคุณรื้อไม่ได้เขารื้อได้ครับเพราะเขาไม่ได้สร้าง แต่ถ้าเราเสือกสร้างรั้วเองเนี่ยเรารื้อรั้วได้ไหม
อืม
ให้มันสร้างสิ วันหนึ่งถ้ากัมพูชาเขาใหญ่กับเราเมื่อไหร่เขาเข้ากับเวียดนามเป็นปึกเป็นแผ่นเมื่อไหร่กำลังเขามีกำลังรบร้อยห้าสิบล้านคนเมื่อไหร่ เขาเป็นหมายเลขหนึ่งของเอสองเซาท์อีสเมื่อไหร่เขารื้อรั้วหาเราแน่นอน เขารื้อรั้วเข้ามาครับ แล้วเราเสือกกั้นรั้วทำไม ของของเราอยู่ฝั่งนู้นทั้งหมด
ค่ะ
นี่ไง ท่านแม่ทัพทั้งสองเขาจะกั้นรั้วเขากั้นเฉพาะส่วนที่เป็นปราสาท เพื่อไม่ให้มันเกิดการกระทบกระทั่งเข้ามา เขาไม่ได้สร้างรั้วยาวเหยียดแบบที่
อืม ตลอดแนวชายแดน
พวกสมองตื้นมันคิดเขียนรูปออกมาเป็นกำแพงเมืองจีน
อืม
มันบ้าแล้ว แล้วมีการรบไว้ทำไม
แต่ถ้าเราไม่สร้างแล้วเขา ลุกล้ำเข้ามา
เมื่อ มันลุกยังไงเอาอะไรมาลุก
อืม
คุณคุณลุกมาต่อยผมดีนี้สิลองดูดิคุณเขมรผมไทยอ่ะ
เขาอาศัยลอบกัด
ก็เพราะมันอย่างนี้ไง ก็ความคิดมันแค่นี้เองอ่ะ
อา อ้อ
ความคิดมันไม่ได้เคยว่าตัวเองเป็นใครไงใหญ่แค่ไหนอ่ะ
อืม
ทุกคนก็แสวงหาโอ้ยชื่อเสียงกันหมดไง มัน อะไรกันนักหนากับไอ้เขมรเนี่ย
นี่ล่าสุดก็ยังมาเจอทุ่นระเบิดใหม่อีก แปด ทุ่น อย่างเงี้ยอะค่ะ
ก็ยิงเข้าไปสิ
เออ
ทำไมต้องเป็นผู้ดีนักหนา สนใจกันอะไรโลกรบกันทั้งโลกอยู่แล้ววันนี้
อืม
ไม่คิดถึงว่าตัวเองมีเป็นมีน้ำหนักตัวเท่าไหร่เลย ไม่คิดถึงว่าลงทุนไปแล้วเท่าไหร่กับอาวุธแสนยานุภาพ
อืม หรือเราขาดอุปกรณ์ในการตรวจสอบไหมคะ เขาถึงได้แอบลักลอบเข้ามาได้
มันไม่ขาดหรอก มันไม่ขาด
แต่เรา
มันไม่ทำ
ปล่อยอะเหรอคะ
มันไม่ทำ
อืม
แล้วมันก็ทะเลาะกันมากเกินไปในบ้านในบ้านเมืองเราเอง
อืม
มันก็คัดกันไปก็กลัวคนนี้จะโดนจะดังตัวคนนี้จะเด่นจะโดด ก็พยายามยุกองทัพสักสองกองทัพหนึ่งให้เล้าให้ให้บาดหมางกันไง
อืม
ใครทำอ่ะไม่ใช่เขมรนะครับ ไทยครับ คนไทยครับ แม่ทัพหนึ่งแม่ทัพสองอ่ะพยายามจับเป็นจิ้งหรีดชนกันให้ได้ ใครสื่อ
อืม
ก็ไอ้สื่อที่เราพูดถึงตอนแรกนะ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดเรื่องนี้เชื่อว่าเร็วๆนี้น่าจะได้ เกิดสงครามกันอีกสักรอบนึงไหมล่ะคะเนี่ยเมื่อท่านแม่ทัพภาคสองต้องเกษียณอายุไปเนี่ยค่ะ
ไม่มีหรอก
เพราะนี่ก็ยิงกระสุนยางแก๊สน้ำตาอะไรกันแล้ว
ถ้า ถ้าฮุนเซนมันโง่มันอยู่ไปได้ตั้งสี่สิบปีหรอก
อื
ถ้ามันโง่นะ
ม อ่า
แล้วถ้ามันโง่ถ้ามันโง่มันคงเปลี่ยนรัฐบาลไทยไม่ได้หรอก
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ เบาแบบไม่ไม่ต้องระแวงกันมาก หรือไม่ต้องประหวั่นพรั่นพรึงกันมากว่าอุ๊ยเดี๋ยวจะสู้รบกันอีกหรือเปล่า
ถ้าเขาโง่เขาคงไม่บอกว่าอุ้งไปเมื่อไหร่แล้วคนมาใหม่เป็นใครแล้วผมไม่อยากบอกหรอก วันนี้คำตอบบอกมาแล้วว่าเขาพูดถึงใคร
อืม ชัดเจนนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม